สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตนะคะ วันนี้มาพบกับพรีมในการเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเงินการงานความรักของเพื่อนๆที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จะมาทำนายดวงของเพื่อนๆในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่การงานก่อนเลยเนาะ การงานในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์อะค่ะ น่าจะ มีอุปสรรคอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงานที่อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจในเรื่องของการงาน รู้เห็นทุกอย่างแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เต็มที่นักนะคะ ในส่วนของเรื่องการงานนี้ รวมถึง ในการงานนะคะ บางครั้ง คุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงตาม skill ที่คุณมี หรือว่าหยิบจับทำอะไรแบบ ไม่น่าเชื่อว่า จะสามารถทำได้แบบนี้ค่ะ อืม ในการงานอาจจะต้องหยิบจับทำอะไรที่หลากหลายหลายอย่างมากกว่างานหลักที่คุณทำ อยู่ปัจจุบันนะคะ อาจจะต้องรับจ็อบหลายสิ่ง หรือว่ามีอะไรเพิ่มมากขึ้นมาให้คุณดูแลรับผิดชอบเพิ่มเติม แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่คุณ handle ได้นะ รวมถึง สภาพแวดล้อมของการงานค่ะ ส่วนใหญ่ทั้งในเรื่องของตัวงานหรือในเรื่องของสังคมอะไรที่เกี่ยวกับการงานมันอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมหรือในสถานการณ์ที่ดีนัก แต่ว่า ความที่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างหากคุณดิ้นรนอย่างเต็มที่ ผลงานความเจริญในเรื่องของการงานก็จะงอกเงยได้นะ เหมือนอะไรที่มันดูไม่น่าจะเป็นไปได้เลย แต่ว่ามันจะสำเร็จได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนกุมภาพันธ์ คนวันเสาร์มีเกณฑ์รับซ้ายจ่ายขวานะคะ คือได้มาใช้ไปใช้จ่ายอย่างออกซ้ายออกขวาแบบนี้เลยอะค่ะ ก็ต้องพยายามระมัดระวัง manage ดีๆนะคะ ซึ่ง ในการใช้เยอะๆเนี่ย ก็ สถานภาพทางการเงินจะค่อนข้างนิ่งอะค่ะ อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากนัก เพราะว่าไอ้ส่วนที่เพิ่งได้มาก็ต้องใช้จับจ่าย การเงินโดยส่วนใหญ่มันก็เลยจะดูแบบนิ่งๆ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มพูนพอกพูนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ก็เลยแนะนำว่าถ้า เพื่อนๆพยายามที่จะ หาอะไรที่ทำเสริม ทำเพิ่มเติม เพื่อที่จะขยับขยายการเงินให้มันมีรายรับเพิ่มมากขึ้น มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ อืม ในส่วนของความรัก ความรักนะคะ เพื่อนๆที่ มีคู่อยู่แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้มีความรักที่มีความมั่นคง เป็นความรักที่อาจจะได้ เอ่อ มีอะไรที่เหมือนความรู้สึกใหม่ๆ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆกับคนรัก หรือว่ามีความอบอุ่นมั่นคงขึ้นในเรื่องของความรักสถานภาพใหม่ๆ อะไรแบบนี้ค่ะที่ชัดเจนมั่นคงยิ่งขึ้นได้ด้วย รวมถึงมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าบุคคลเก่าๆจะย้อนกลับมาได้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันเสาร์ที่ยังรอคนรักเก่ากลับมา มีเกณฑ์มีโอกาสมากเลยนะคะในเดือนนี้ และดูเหมือนว่าความรักอะค่ะจะดีค่อนข้างดีดีมากๆ เหมือนอาจจะมีเรื่องน่ายินดีน่าชื่นชมอะไรที่เฉลิมฉลองมีความสุขในความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ที่ ไพ่ใบนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับเพื่อนๆ ได้ไพ่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง ความมั่นคงอะค่ะ ก็ในช่วงเดือนนี้เพื่อนๆส่วนใหญ่อาจจะมองหาถึงความมั่นคงในด้านต่างๆ ความมั่นคงจะมีขึ้นเกิดขึ้นกับเพื่อนๆได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องพยายามที่จะ manage แล้วก็จัดสรรปันส่วนในเรื่องต่างๆให้ดีนะ ทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้แล้วความมั่นคงจะเกิดขึ้นทั้งในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักอะค่ะ ก็จะดีมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะ วันนี้การทำนายดวงของเพื่อนๆวันเสาร์ก็จบแล้วค่ะ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเดือนหน้าเราก็มาติดตามรับชมคลิปกันใหม่นะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ